สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูนะคะว่าคุณเดฟมีความรู้สึกเช่นไรนะคะสีหน้าค่อนข้างเป็นกังวล การใช้ past perfect subjunctive คืออะไรคะ เราใช้กับสิ่งที่ได้ผ่านมาแล้วนะคะเช่นเป็นการเล่าเรื่องว่าในขณะนั้นเราทำอะไรหรือไม่ได้ทำอะไร แต่เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว มาดูกันนะคะ คุณเดฟมีความรู้สึกเช่นไร Dave wishes he had worked harder when he was at school. เดฟคิดว่าเขาน่าจะขยันเรียนให้มากกว่านั้น ในตอนที่ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียน แต่ปัจจุบันนี้เดฟได้เรียนหรือไม่ได้เรียนคะ ไม่ได้เรียนที่นั่นแล้ว แล้วก็เสียดายที่ตอนที่เรียน หมายความว่าตอนที่อยู่ที่โรงเรียนนั้นไม่ได้เต็มที่กับการเรียนในอดีต ตรงนี้เราใช้ past perfect subjunctive นะคะ รูปแบบโครงสร้าง structure คือ มาดูนะคะว่า past perfect subjunctive นะคะ มี structure อย่างไร ใช้ wish นะคะ wish ใช้กับอะไรคะ past perfect subjunctive นะคะ subjunctive ซึ่งแปลว่าเพื่อบอกว่าน่าจะเป็นแบบไหนหรือน่าจะทำได้ในอดีตนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำ subject ก็คือประธานของประโยคใช้กับ had นะคะ ใช้กับ verb สามก็คือกริยาสามช่องนะคะ ตรงนี้ น่าจะทำอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเช่นเป็นเรื่องการเรียนก็คือน่าจะเรียนนะคะ หรือว่าทำงานที่ครูได้รับมอบหมายให้ น่าจะทำอะไรคะตรงนี้ทำงานอ่ะอย่างเช่นว่าทำงานนะคะทำงานได้หรือไม่ได้คะ น่าจะทำงานได้ในอดีต แต่ในอดีตทำงานได้ไหมคะ ในเรื่องของสิ่งที่เขาคาดหวังตอนนั้นทำไม่ได้ นะคะ เดฟจึงรู้สึก เป็นความรู้สึกว่า เออ เสียดายนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เรียนที่นั่นแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร เรื่องนี้ผ่านไปแล้ว เป็นตัวอย่างการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่า อ่ะ เดฟ ชื่อตัวละครเดิมนะคะ เดฟไปซื้อของ เมื่อวานฉันไม่น่าใช้ใช้ตังก็คือใช้ค่าใช้จ่ายใช้เงินไปเยอะขนาดนั้น I wish นะคะ I wish wish นะคะ I wish I hadn't นะคะ hadn't spent spend คำนี้เป็นอะไรคะ เป็นกริยาสามช่องที่เป็นช่องที่สาม spent นะคะ ปกติ spend spend กด อย่างไรคะ spend เมื่อเป็นกริยาช่องนี้ก็จะต้องผันตามรูปแบบของกริยาสามช่องนะคะ ใช้ไปแล้วหรือยังคะ ใช้ไปแล้ว so much นะ money อ่ะอย่างเช่นว่ามีกิจกรรมที่จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ได้ใช้ไปไปเยอะ แล้วใช้ไปแล้ว ใช่ไหมคะ เมื่อวานฉันไม่น่าใช้ตังไปเยอะขนาดนั้น แต่ว่าใช้ไปหรือยัง ใช้ไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกแบบรู้สึกเสียใจที่ทำไมถึงได้ซื้อของเยอะขนาดนั้นนะคะอ่ะทีนี้เดฟนะคะ เดฟก็ได้พูดอีกว่าเออ I wish I had taken his advice ฉันน่าจะทำตามคำแนะนำของเขาอ่ะอย่างเช่นว่าเพื่อนนะคะ เพื่อนเป็นเป็นคนแนะนำว่าเดฟอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซื้อเยอะสินะเดฟอย่าอย่าเพิ่งซื้อเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเดฟก็ได้ซื้อไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นการจัดงานงานเลี้ยงกันนะคะ งานเลี้ยงระหว่างเพื่อนร่วมรุ่นเดฟก็ซื้อไปแล้ว เพื่อนบอกว่าเดฟไม่ต้องซื้ออะไรเยอะนะ เผื่อว่าเพื่อนเนี่ยจะช่วยกันซื้อนะคะ หรือนำสิ่งของมาร่วมงานปาร์ตี้ด้วยกัน เดฟจึงกล่าวอีกว่า ฉันน่าจะทำตามคำแนะนำของเขา เขาในที่นี้ก็คงเป็นเพื่อนของเดฟใช่ไหมคะ I นะคะ wish wish ตรงนี้ต้องเติม ed นะคะ wish รูปเดิมนะคะ wish พอเติม ed ออกเสียงเป็น I wished I wished นะคะ I had ตามโครงสร้างของการใช้ subjunctive นะคะใช้ had ค่ะ คือเป็นกฎไวยากรณ์ที่ต้องใช้ had นะคะ กับ verb สาม take took taken taken นะคะ T A K E N taken มาจาก take นะคะ take took verb สามเป็นอะไรคะ taken his his advice advice แปลแปลว่าคำแนะนำคำแนะนำของเพื่อนนั่นเองนะคะนะ advice นี่คือเรื่องของการใช้ past perfect subjunctive นะคะ เราใช้ subjunctive ที่เป็นอะไรคะ ที่เป็น past perfect เล่าให้ฟังแล้วเรื่องนั้นก็ได้ผ่านมาแล้วนะคะอ่านี่นะคะ wish เป็น adjective had บวก verb สาม มีความหมายเป็นอดีต I wish อ่ะชื่อเพื่อนอ่ะเมื่อสักครู่นี้ เป็นเดฟจัดงานเลี้ยงนะคะ ถ้าเดฟต้องการให้เพื่อนอ่ะชื่อดามอ่าให้ให้เพื่อนชื่อดามมานะคะเดฟบอกว่ายังไงคะ I wish Dam had come come came come นะ ช่องสามเขียนเหมือนกับรูปเดิมของเขา C O M E และช่องสองอะไรคะ came เราพูดถึงกริยาสามช่องนะคะ come came come นะนี่คือรูปเดิมของเขา come แต่เขาบอกว่าต้องใช้ verb สามไง เพราะฉะนั้นเขียนเหมือนกันกับช่องหนึ่งอันนี้ช่องหนึ่งใช่ไหมคะ came อันนี้ช่องสองเขียนต่างกัน come อันนี้ช่องสามแต่เวลาที่ออกเสียงออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงต่างกัน I wish Dam had come to the party เออฉันก็อยากที่จะให้ใครมา อ่า เดฟ เดฟเป็นคนกล่าว ฉันอยากให้ดามมางานเลี้ยงเมื่อคืนนั้น ผ่านมาแล้วหรือยังคะ ผ่านมาแล้วนะคะ เพราะว่าจากคืนนี้เป็นคืนนั้นนะ อย่างเช่นว่าจัดงานเลี้ยงไปแล้วก็ได้นะเราพูดถึงว่าจัดงานเลี้ยงไปแล้ว ผ่านมาแล้ว แต่เขาไม่ได้มา เอาเพื่อนติดธุระ เพื่อนไม่ได้มานะคะเพื่อนชื่อดำ เขานี่คือใครคะ เขาคือเพื่อนชื่อดำ ตรงนี้เราใช้ had บวก verb สาม มีความหมายเป็นอดีต I wish แล้วก็บอกว่าชื่อเพื่อน ฉัน ฉันคิดว่าอยากที่จะให้เขามาหรือเขาน่าจะมา คือคาดหวังว่าเขาทำว่าเขาควรที่จะมางานเลี้ยงรุ่นสิ ควรที่จะมาร่วมงานกันแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าการใช้ความการคาดหวังคิดว่าหวังไว้ว่า แล้วเขาก็แล้วเขาก็รู้สึกแบบว่าเออทำไมเพื่อนไม่มางานเลี้ยงรุ่นแบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ had not นะ เวลาที่เราเขียนเป็นตัวย่อเขียนเช่นนี้ และออกเสียงว่า hadn't นะคะ hadn't เหมือนเมื่อสักครู่นี้ เช่นอะไรคะ I wish I hadn't spent so much money yesterday แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้พูดถึงและผ่านมาแล้ว เป็นเรื่องของความรู้สึกนั่นเองนะ Dave ได้รู้สึกว่า Dave wishes he had worked harder when he was at school นะอย่างเช่นว่าอะไรคะ อ่า Dave นะคะ Dave wish wishes นะ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะกริยา wish จึงเติม es นะคะ ออกเสียงว่า wishes Dave wishes he อ่าตรงนี้เรามาเป็นเรื่องของอดีตกันละ he had นี่ถ้าเราเห็นคำว่า had นะ คืออดีตนะอดีต work อ่าเรามาดูนะว่า เมื่อเขาบอกว่าเราต้องใช้ verb ช่องที่สาม แต่ work คำนี้เขาผันไหมคะ เขาเป็นกริยาที่ไม่ได้ผัน หรือว่าผันคะ เขาผันแต่ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนรูป ไม่ได้เปลี่ยนรูปนะ ไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนรูปหมายความว่าไง ก็ต้องเติม ed ไม่ได้เปลี่ยนรูปก็ต้องเติม ed นะคะ ไม่ใช่แบบ take took taken taken เมื่อสักครู่นี้ เห็นไหม ถ้าเกิดเป็น take took taken ตรงนี้คือเปลี่ยนรูปนะคะของกริยาคำกริยาคืออาการนามนะคะ พอไม่ได้เปลี่ยนรูปจึงเติมอะไรคะ ed เพราะว่า had had กับกริยาที่เป็น verb สาม ed ตรงนี้จึงเป็น work ที่เป็น verb สาม Dave wishes he had worked อ่ะ ตรงนี้เป็นอะไร harder อ่ะ Hard harder hard ที่แปลว่าหนักนะคะ เรียนหนัก เรียนเยอะ เรียนแบบเต็มที่ เติม er เข้าไปก็เป็นขั้นกว่า คือน่าจะเรียนให้หนักกว่านี้ หรือหรือทำงานในขณะที่ที่เรียนให้มากกว่านี้ให้เต็มที่ harder when นะคะ when when อะไรคะ he he คือใคร he คือ Dave was was ผ่านมาหรือยังผ่านมาแล้วเป็น verb อะไร verb to be verb to be is am are was were he เป็นอะไรคะ he เป็น was นะ he เป็น was he was at at อ่า at อะไรคะ ที่โรงเรียน at school school นะ S C H D O O L school นะคะ หรือ W O L S C H O O L school Dave คิดว่าเขาน่าจะขยันเรียนให้มากกว่านั้น มากกว่านั้นและ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วจากนี้แปลคำพูดเป็นนั้น เพราะว่าตอนนั้นได้ผ่านมาแล้วไง เดฟคิดว่าเขาน่าจะขยันเรียนให้มากกว่านั้น ในตอนที่ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะคะ Dave wishes Dave wishes he had worked ออกเสียงอย่างนี้นะคะ เมื่อเติม ed he work ถ้าปกติไม่เติม ed ออกเสียง work ใช่ไหมคะ เมื่อเติม ed worked harder when he was at school นี่นะคะ ประมาณนี้ Alright วันนี้ขออนุญาตสรุปการใช้ wish นะคะ Past perfect subjunctive แต่เพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนนักศึกษาและวัยทำงานทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ